โอ้ยโอเค โอ้โห เราก็ตัวเหม็นมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตอนเราว่ายน้ำมาเหมือนเราเห็นหมู่บ้านแวบๆนะ นี่ไงหมู่บ้าน เอไม่เอชาวบ้านจะเหม็นตัวเราปะเนี่ย เรากลิ่นตัวแรงขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายนั่นใครอะ ไม่รู้อะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนเล่ร่อนมาขโมยของบ้านเราหรือเปล่า ใช่ครับพ่อ นั่นน่ะ คนใส่ชุดดำๆอะ โอ้ย อะไรวะเนี่ยบ้านดิน เอ อย่าเข้ามานะ พี่ขอเข้าไปหน่อย อย่า ลุงครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้ามาได้ไงเนี่ย ผมขอถามเลยครับ ที่หมู่บ้านนี้มีบ้านหลังเล็กๆให้ผมอยู่ไหมครับ เอา อ๋อมีนะแต่ไม่ใช่ภายในหมู่บ้านนี้นะนะ นายเห็นบ้านดินตรงนั้นไหมบ้านดิน เห็นครับ นั่นแหละ บ้านหลังเล็กๆนายไปอยู่ได้เลยนะ ครับ คุณลุงขอบคุณครับ โอเค โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปได้ไงอ่ะผมเข้าไปปรึกษาคุณลุงเขาเฉยๆครับ ไป ดูท่าแล้วกลิ่นตัวแรง ครับ นี่สินะ บ้านที่เราต้องอยู่ โห บ้านร้าง โอ้แต่อย่างนี้ที่มีของให้ เอางี้ดีเนี่ย ทำความสะอาดกันดีกว่า มีต้นไม้พอดีเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดอยากได้ ถึงจะเป็นบ้านดิน แต่อย่างน้อยก็เป็นบ้าน โอเค ต้องตัดไม้ก่อน โอเคตัดไม้ เดี๋ยวเราครับเป็นดาบเพื่อจะเข้าไปในนั้นก่อนแล้วกันนะ มีต้นหนึ่งไหมอ่ะ มีต้นหนึ่งไหมเนี่ยนั่นไง แต่ไปไกลมาก โอเค ต้องขอโทษคุณลุงเขาด้วยนะเนี่ยที่ทำให้คุณลุงเขาลำบาก คุณลุงเขาไม่ลำบากหรอก โอเค เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ต่อไปเพิ่มกองนี้ก็พอแล้วนะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวสิ โอ้โห ได้ไม้มาหลายกอง มาหลายอันเลยเนี่ย เฮ้ย เรายังไม่มี stick เลยนี่หว่า stick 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 นี่ไง ได้แล้ว แล้วก็ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้แหละนะ จุด stick แค่หนึ่งอัน โอเค เอาเดี๋ยวนะ ที่บ้านในบ้านเราก็มีกล่องคราฟอยู่แล้วนี่ คราฟอีกอันหนึ่งมาทำไมเนี่ย โอเค โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ติดอะไร โอ้ย โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปขุดถ่านก่อนสิเพื่อมาคราฟเป็น torch โอเค จะขุดไม้ข้างหน้าจะขุดเพชรไม่ได้นะ มันมีเหมืองแถวๆไหนบ้างวะเนี่ย โอ้ย น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้นะ เหมือง เฮ้ย โห นี่เหมือง เฮ้ย เอ้ย เยส บ้านเพชรเว้ย เยสเค แต่เราต้องมีตังค์ก่อนถึงเราจะเข้าไปได้ เดี๋ยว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  เฮ้ย นี่วางทันนะ ปึ๊บ เดี๋ยวหาถ่าน อันนี้ถ่าน พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาหาเพชรกันแล้วกันนะ โอเค โอ้ยยังมืดเลย นั่นไง ปึ๊บ โอ้ แร่ copper ไม่เอาดีกว่า ไม่ค่อยชอบแร่ copper โอ้ย มืดมันมองไม่เห็นเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอออกก่อนขอออกก่อน เฮ้ยเหล็ก ขุดเหล็กก่อนเลยแร่ โอ้ ขุดไม่ได้นี่หว่าลืม ต้องไปเอา iron golem แล้วสินะ เอ มันไม่อันนั้นอะ มันไม่มีเพชร โอเค แต่ไม่เป็นไร เรามีไม้อยู่ โอ้ย ขึ้นยากจัง ปึ๊บ เดี๋ยวสิ โอเค ขึ้น โอเค เจะขุดไม้เขาน่าจะ ขุดเพชรไม่ได้นะ มันมีเหมืองแถวไหนบ้างวะเนี่ย โอ้ย น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้นะเหมือง เฮ้ย โห มีเหมืองเฮ้ย เฮ้ย เยสบ้านเพชรเว้ยเยสเค แต่เราต้องมีตังก่อนเราจะเข้าไปได้ เดี๋ยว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  เฮ้ย นี่วางทันนะ ปึ๊บ เดี๋ยวหาถ่าน อันนี้ถ่าน พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาหาเพชรกันแล้วกันนะ โอเค โอ้ยยังมืดเลย นั่นไง ปึ๊บ โอ้แร่ copper ไม่เอาดีกว่า ไม่ค่อยชอบแร่ copper โอ้ย มืดมันมองไม่เห็นเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกก่อนขอออกก่อน เฮ้ยเหล็ก ขุดเหล็กก่อนเลยแร่ โอ้ ขุดไม่ได้นี่หว่าลืม ต้องไปเอา iron golem แล้วสินะ มันไม่อันนั้นอะ มันไม่มีเพชร โอเค แต่ไม่เป็นไร เรามีไม้อยู่ โอ้ย ขึ้นยากจัง ปึ๊บ เดี๋ยวสิ โอเค ขึ้น เอา ลืมขุดหิน โอ้ย ต้องเสียเวลาอีก โอ้ย โอเค <laughs> เป็นไรเนี่ย โอเค ขุดหินก่อนเลย ให้ที่ขุดแตกกันเลยดีกว่า ถ้างั้น เออ หินดอยไรชอบเหมือนกันนะเนี่ย หินดอยไรเนี่ย วันนี้เสียงผมอาจจะแบบพูดเบาๆหน่อยนะครับ เพื่อให้แบบเหมือนคนจนในเรื่องหน่อยอะ เออ โอเค ส่วนเพชรค่อยมาหาพรุ่งนี้กันแล้วกันนะ เอะเหมือนเราเห็นบ้านเพชรอยู่ แต่นะเราต้องหาร้านขายแร่ด้วยสิ แต่ไม่รู้ว่าคนขายแร่จะเหม็นกลิ่นตัวเราหรือเปล่า กลิ่นตัวเราแรงมากเลยนะเนี่ย โห เร่ร่อนมาตั้งนาน ตั้งหลายวันแล้ว เฮ้อ ตั้ง2 วันเนี่ย กว่าจะออกจากเกาะนั้นได้ ไม่ใช่ออกจากเกาะสิ ว่ายน้ำมาถึงเกาะที่มีหมู่บ้านนี้ ตั้ง2 วันแน่ โอเค เดี๋ยวต้องขึ้นไปแล้ว โอเค เอร้านขายแร่น่าจะอยู่ในหมู่บ้านอะนะ โห นี่ก็เกือบพังแล้ว ทิ้ง ทิ้ง ไปล่าสัตว์แล้วสิ ต่อไปก็ค้าเป็นทอช ตีแน่เอาเนื้อไม้ผม ไอ้เจ้าแกะ จะดีไปไหนล่ะ นี่ไง นี่จวกเขาให้ โบก ฟัน ขอเนื้อหน่อยสิ เออมานี่เลย มานี่เลย เฮ้ย เดี๋ยวดิ โอ้โห เกาะทะเลทรายตรงนั้น โอ้ย ตกน้ำ ไม่ใช่หรอก ผมตั้งใจตกเอง ฮ่าฮ่า เฮ้ย เอิบไอเจ้าวัวน้อย โอ้โห มีวัวหลายตัวจังเลยวะ โอ้โห มีวัวหลายตัว โอ้ ดีเลยชอบกินเนื้อวัว โอเค โอ้ย เกินไปแล้ว โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง นี่ เอามานี่ จะหนีไปไหนล่ะเจ้าหมูน้อย นี่ ปึ๊บ อ้าว โอเค พอแล้วดีกว่า เพียงแค่ว่าต้องคราฟเป็นทอช โอเค ได้เก็บของก่อนเลย โอ้ ได้ไก่มาตั้ง3ชิ้นแน่ ติ๊ก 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 เดี๋ยวนะ ขอดูสุดการคราฟทอชก่อน คราฟยังไง จำไม่ได้ โอเค ได้มาแล้ว จะพอดีนะ สวยพอดี เอ เดี๋ยวนะ แล้วว่าเราเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปหาเป็นพรุ่งนี้ดีกว่า ปึ๊บ 28ครับผม เฮ้ย เรามีหินนี่ว่ะ จังหวะนี้แหละ ไม่มีจังหวะแล้ว ปึ๊บ ไม่ใช่ โอเค ปึ๊บ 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 โอเค ฮ่า แล้วเป็นแค่ว่าต้องกินข้าวสินะ ดาบนี่แหละ เพราะดาบนี้มันใกล้พังแล้ว ดาบนี้มันใกล้พัง งั้นก็ต้องแบบ เอาดาบนี้ไป เอ๊ะ กินเนื้อวัวดีกว่า เนื้อวัวได้มาตั้งหลายอัน เอ๊ะ ไก่ดีกว่า เพราะว่ามันน้อยกว่า เปลือง ปึ๊บ เดี๋ยว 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 โอเค ดาบหายวับไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว โอเค แค่ต้องรอสินะ ลูกไก่ต้องตามหาแม่สินะ งั้นมานี่ ก็ตายไปก่อน เพราะแม่แกอยู่บนสวรรค์แล้ว เอาจะดึกนะ เฮ้ย เหม็นกลิ่นตัว อย่าเข้ามาใกล้หนู เออ ขอโทษ โถเอ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย ข้าว หิวข้าว โอ้ย ในที่สุดก็ถึงวันแล้วสินะ ที่ต้องไปหาเพชร โอเค ไปก็ เตรียมพรุ่งนี้ไปกันแล้วกันนะ เย้ ดีเลย ได้เวลาละ โอ้ ชุดเกราะหนังนี่ไม่ค่อยเท่เลยเนี่ย โอ้ย แต่อย่างน้อยก็เป็นชุดเกราะ เหมืองที่เราเห็นเมื่อวานมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ ก็ใกล้ๆกับบ้านเรานะเนี่ย อันนี้ไง เดี๋ยวลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราต้องหาเหล็กที่เราเห็นเมื่อวานนะ เออ โอเคนะ เหล็ก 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 เนี่ยเหล็ก แล้วก็เก็บท็อตมา เก็บทอชมา เรามีท็อตสำรอง อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โอ้โห โอ้โห เราจะสูงเกิน เจ้ยอย่านะเว้ย แต่ว่าเราขึ้นไปดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยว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  ปึ๊บ โอ้จะเหล็กแล้ว เหล็ก นี่สำคัญนะเนี่ย เราจะคราฟเป็นที่ขุดเหล็ก เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยไม่ได้เอาไม้ติดตัวมาซะด้วยอ่ะ เดี๋ยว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 ต้องออกจากเหมืองไปเพื่อไปตัดไม้ก่อน โอ้โหเว้ยเราเตรียมมาตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้ว ลืมขอโทษทีครับทุกคนพอดีว่าผมเป็นคนขี้ลืม โอเค ขอจะไปตัดไม้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้มาละ เดี๋ยวต้องเจอเพชร เฮ้ย โอเค เฮ้ย นี่เราชักจะโดน damage หลายครั้งแล้วเนี่ย โอเค มาวางท็อตหลายอันแล้ว เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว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 ดิ ไม่ใช่ว่าภาพลวงตาปะเนี่ยเดี๋ยวดิ แป๊บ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  เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ทุกคน ไม่ใช่หรอกครับ เอาวางแล้วไม่พอ เฮ้ย ทุกคน ผมเจอเพชรจริง เย้ย โอเคเดี๋ยวไปขุดหินเพิ่มเดี๋ยวเอาไปเตาเผาสินะ โอ้ยขึ้นก็ยาก เฮ้ย เกิดขึ้นจริง โอเค ได้เวลาแล้ว ไปสู่บ้านเพชร โอ้โห ทุกคน ไม่ได้ไปสู่บ้านเพชรสักทีอะ เอ้า โถเอ้ย ต้องย้อนไปย้อนมา ต้องย้อนไปย้อนมาอีกกู โอเค เฮ้ย เย้ ทอง เย้เค เอออย่าบอกว่าต้องย้อนไปย้อนมาอีกแล้ว นั่นไงว่าแล้ว โอ้ย โอเค หวังว่าคงน่าจะไม่ย้อนไปย้อนมาแล้วนะ ต้องเผาเหล็กก่อน เฮ้ยเดี๋ยวดิ เออ สวย ปึ๊บมีห้าอัน เออเอออึ๊บ ปั๊บ โอเค แค่รอสินะ รวยแล้ววุ้ยโอ้โหเพชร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 รอพี่ก่อนนะ มีทองด้วยเยส และเหล็กสองเหลืออีกสาม เร็วๆสิเร็วๆสิเร็วๆสิ เออ ไปห้าอัน โอ้ย ผมไม่ได้อะโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เรามีไม้อยู่นี่หว่าครับเป็นสติ๊กได้เว้ย ปึ๊บ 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 โอเค วันนี้จะขุดได้นะ อ้าว รวยแล้วเว้ยทีนี้ โอเค ได้เวลาแล้วเว้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าเราเข้าเหมืองเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย เพชรเจ็ดก้อน โอ้โห เกิน รวยด้วย อี จะดูถูกเราขนาดนั้น ไม่ต้องดูถูกแล้ว เออ มั่ว โอเค หวังว่ามันจะมีคุณลุงไม่เห็นนะ โอเค โอ้ย พรุ่งนี้เดี๋ยวเวลาบ้านเพชรแล้วเว้ย นอนดีกว่า โอเค ได้เวลาแล้ว เอา มั่ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้กินตัวแรง แกจะไปไหน เฮ้ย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  เฮ้ย แกไม่เป็นเพชร เฮ้ย อะไรวะ ไปไม่ได้ ผมไปขุดมาไงลุง คิดว่าผมไปขโมยมาหรือไง เฮ้ย นี่ลุง ลุง ว่า บ้านนั้นของลุงใช่ไหม ใช่ ลุงกำลังขายอยู่ เออ นี่ไง เอาไปเลยลุง เอาไปเลย เดี๋ยว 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 อุ๊ย ลุง เนี่ย เอาไปเลย ไปละ เออ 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 อยู่ตามสบายเลยนะ ครับลุง โอ้ สวย มีบ้านดีๆอยู่แล้วเว้ย ยังแค่ของไม่ใส่อะไร โอ้ มีบ้านดีๆอยู่แล้ว เย้ โอ้ มีบ้านดีๆอยู่แล้ว ส่วนบ้านดินเหม็นๆนั่นก็ปล่อยไว้นั่นแหละ เย้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเคลียร์ของมากันแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ของมาพรุ่งนี้ เออ